อือฮะ
เราตั้งนานเวนเอ้ย
อันนี้รูปอันนี้ จริงๆขอเป็นวิดีโอนะ นี่หน้าจอของเราเป็นแบบนี้
ลิซ่าแล้วนะ
โลเซ่
อ่า <laughs> หน้าเป็นลิซ่าเลย
เออ แล้วสลังเล่นเกมนี้ปะเนี่ย
เราเพิ่งไปลบที่ไม่ใช้
โอ้ค้าง
อัน อันเนี้ย ชื่ออะไร
แอปที่ไม่ใช้
เกมเกมเนี้ย
เลยไม่แหลกแล้ว
นายลง22หรือ24มาเนี่ย
ทั้งสองคือ
สองสอง
โอเค
เนี่ย
อันนี้เขาเราไม่กระตุกแล้วนะ
เราไม่มีเฟซนะ
ไม่กระตุกแล้ว
ของข้ากระตุกอะนิดหน่อย
ของเราไปลบแอปมา
เออ
แอปที่ไม่ใช้
เดี๋ยวต้องลบ Free Fire ทิ้งนะ โหลดมาก็ไม่ได้เล่นอะลบทิ้งแม่ม
เล่นดิเล่นกับเราเนี่ย
ไม่อะ
เดี๋ยวเราก็เล่น
ลืมรหัสแล้ว
อะไร สมัครใหม่ก็ได้
โอ้สมัครใหม่
ของเรายังสมัครใหม่เลย
สมัครใหม่ตาย
เพราะของเรามันโดนบล็อกไปแล้ว
โอ้โหโดนบอก
เลยเล่นไม่ได้
กลายเป็น
เลยเล่นใหม่
คนไม่เขียนอะไรมาเลย ลักษณะ
มีอะไรจะบอกเพื่อน
เราเล่นใหม่
มีอะไรบอก
เราเล่นใหม่หมดเลย
เรามีอะไรจะบอก
เป็นไร บอกว่า
อัดคลิปอยู่นะ
เรามี
อะไร
หลายจุดประสงค์
ลงไหนลงไหน
สอง
เก็บ
เราไม่อยู่
เราโดนบล็อกโดนล็อกไปแล้วเลยเล่นไม่ได้
Free Fire อยู่ๆก็โดนล็อกโดนบล็อกไปเลยอะแบนเฉยเลย
เราเล่นไม่ได้เราเลยสร้างใหม่ แต่เราไม่เติมอะขี้เกียจเติมเราเติมไปเยอะแล้ว
เติมไปเดี๋ยวพอโดนแบนปุ๊บหาย
เฮ้ย
อีเค
เปิดหน้าจอดีเปิดหน้าจอ แล้วแสดงเธอ ไปไหนอ่ะ อืม ฮะ
โอ้โหเสียงน้องมาแต่ไกลเลย
น้ำมันเอาลงเฟซไม่ได้
ลงได้
ที่ไหนก็
ฮอมา
ทำไง
บินผ่านเฉียดหัว ตรงนี้มี AK ฮะ
ทำไงก็ไม่รู้เราลงไม่ได้ เลยไม่เอาลงแม่งเลย
อ๋อ ไอคลิปแรกที่เราส่งให้ไปนะ
ใช่ มันเอาลงไม่ได้ มันไม่มีให้ขึ้น
เฮ้ย
นายเห็น skin ปืนยังเนี่ย
ไหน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  อุ้ยสวยอยู่มีหัวกะโหลกตรงนี้ด้วย เฮ้ยคนคนเสียงคนเสียงคน
ไปคนนั้นคนนั้น
Engaging the enemies. Enemy down.
อยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นไอ้มันบังหน้ากู มึงมาคาอะไรตรงหน้าแม่มองไม่เห็น เก็บ snipe ไปด้วย กล้องไม่มีมันจะเล็งยากหน่อย ยากยาก
scope ไม่มีอะฮะเดี๋ยวต้องหา
เราไม่ค่อยชอบมันยิงยากมาก
ไม่มีคนอ่ะ
ไม่มีไม่มี อืมกระสุน snipe เก็บไว้เยอะๆ
อูซี
เผื่อเจอ snipe
โอ้ ชี โอ้ชี หลบข้างถังขยะแป๊บ นายไม่กวนเลยอ่ะมันบุกเป็นอย่างเดียวเลยอ่ะ
วะ มันยิงได้โดนสิไอ้
สี่นัดแรกมันยิงไม่โดนก็บอทแล้ว
The airdrop is coming.
อุ้ยค้าง
น้ำ snipe เอาเปล่าเนี่ย snipe
อ๋อก็เลยนายเล่นสไนเก่งเราเล่นไม่ค่อยเก่ง
เดี๋ยวว่าแต่เราเลยก็เล่น เก่งมั่งไม่เก่งมั่ง
แล้วแต่คนอ่ะเออ <laughs> ง่าย
นายเอากระสุนน้ำตาลเปล่านาย
ๆไม่เอาอะเยอะแล้วตันแล้วด้วย
ไป พอเราใส่เราใช้กระสุนฟ้า
ไอ้จะลวง AK
ไอ้จัดปลวกไอ้จัดปลวกไอ้จัดปลวก
AK114
Engaging the enemies. Enemy down.
มันยิงอยู่ด้านหน้าเราอ้อมด้านหลังแม่งเลยวะ
ข้างหลัง หันไวยิงไว
Supply box here.
ไม่มีเคลียร์ไปดีกว่า
วงอยู่ใกล้ๆไม่เป็นไรหรอก
The airdrop is coming.
เปิงลูกซอง
Supply box here.
เปิดรถแรงดี
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
อะไรครับเนี่ยไม่เอากล้องให้กูเลยเหรอ กล้องไม่มีกูเลย
สโคปหายไปไหนไม่รู้
สโคปไม่หายมั้ง
อืม
มันก็ไม่มันไม่ได้เก็บนะ
วงมาอีก
อือฮึวงแม่งอยู่ใกล้กูเลยแต่ตกใจ
The airdrop is coming.
แต่จะไม่มีใครวิ่งมามั้ง
Airdrop has been delivered.
ไม่มีอะไร
Yo, ready for upgrade. The revived flight will arrive in 1 minute.
ตอนนี้ขอ
Engaging the enemies.
ใครมันยิงกูจังวะ
Engaging the enemies.
ไปก็กูจังวะ
Half of the teams are eliminated.
ตัวไหนมายิงกูงงหมดแล้วเนี่ย ซ้ายหัน อันไหน มึนตึบเลยไม่รู้ใครยิง
มาแล้ว เดี๋ยวขี่เอง
อ่ะ
เดี๋ยวพาเหินว่ะ
Chip terminal is almost ready.
นายฆ่ากี่ตัวแล้วนาย
สาม
อืม เอาสี่
พักตัวนี้ก่อน
The safe zone is collapsing.
พักขอบวงไว้ ที่เล็กๆอย่างนี้คงจะมีคนแหละ เอ้ยเจอสไนป์
ก็มาการครับ
จ่วยเอ้ยกระสุนสไนป์โคตรเยอะ
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนคุ้มกัน
Airdrop is coming.
เดินมาอยู่ในบ้านสิก็ได้คุ้มกันได้
เราอยู่บนเขาเนี่ยแหละนอน
ซุ่ม โจมตีไง
The revived flight will arrive in 1 minute.
มีคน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 
Airdrop has been delivered.
Engaging the enemies. Enemy down.
เร็วๆวงบีบแล้วเร็ว
The airdrop is coming.
Airdropping.
Supply box here.
มาละ
วงบีบแล้ว
ไป เจอคนไหม
เจอ สองตัวเนี่ย
กี่คน
สองตัว
Airdrop has been delivered.
ได้กี่คิวแล้ว
ห้า
ได้กระเป๋าสาม
ตัวนี้มีสลิงตัวนี้มีสลิง บินไปดีกว่า บินดีกว่าบินดีกว่า
The revived flight will arrive in 1 minute.
ปิดเดี๋
บินไปไหน
ยวซุ่มดูข้างบนก่อน ไว้ใจไม่ได้พวกโรงงาน
อืม
คนเยอะ ถอยหลังถอยหลัง แล้วก็ วิ่ง เอาเชือก
ถือปืนวิ่งทำไมอะช้านะ
ฮะ
Chip terminal is almost ready.
เมื่อกี้มันกระตุกไปหน่อย เมื่อกี้บินไปแล้วมันก็ ย้อนกลับมาใหม่
ขึ้นภูเขาขึ้นภูเขาซองซอง
ไม่ได้ ใช้สไลด์ส่องดู นายดูข้างหลังด้วยบนภูเขาอะ
ข้างหลังมีคนมา
The airdrop is coming.
ไหนวะ
Engaging the enemies.
Airdrop has been delivered.
ปั๊มย้ายเต็มเลยเราปั๊มเกาะ
The last revived flight will arrive in 1 minute.
เลือดจะได้ลดช้า
เออ
เสียงอะไรวะ
รถไอติม
ไอ้หมดแล้วเสียงอะไรอยู่ในคิดว่าเสียงอยู่ในเกม
อุ้ยกระเป๋าเต็ม
นายเหลือ 17 คนแล้ว
ตายเกลื่อนจันจังฟ้า
เฮ้ยนายมีรถ
ไม่ดูวงเลย
นั่นไงระยะ ไงดับ ระยะไกลถอยแล้ว
ข้าวิ่งไม่ดูวงเลยเมื่อกี้เดินเรียบร้อยครับเดินวงกิน จะเลย
ทำอะไรของนาย
ตัวนี้ขอตัวนี้ขอตัวนี้ขอ
Engaging the enemies.
มันไม่ยอมบินให้เราเรากระโดดแล้วมันย้อนกลับที่ นั่นนาย
หึ
มันไม่ยอมบินให้เรา มันย้อนกลับที่เดิม
นั่นสิ
เรากระโดดบิน เหมือนมันจะติดบั๊กไงไม่รู้กระโดดบั๊ก
เอ้ย
ระวังระวังระวังอันนี้คน
สไนหลังเขาสไนหลังเขาสไนหลังเขา
Down to the last five teams.
ไม่ต้องสไนแล้วมั้งเปิดจุดอย่างนี้
ข้างหลังก็มา เนี่ยนายขึ้นไปบนนี้ดิ มันจะได้ยิงคนง่าย
The airdrop is coming.
สไนไม่ต้องแล้วมั้งเปิดจุดเมื่อกี้
ขึ้นไปบนสุด
Chip terminal
อันนี้ไม่มีของแล้วมันเก็บไปหมดแล้ว ของไม่มีละ
เฉียบลง
Airdrop has been delivered.
โล่งเลยนะไม่ใช่โล่งเลยโล่งอย่างโล่ง
ขึ้นบนสุดเลย ไป
ขึ้นมาเหมือนกันอีก จุ๊บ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 
The safe zone is collapsing. Only two teams left,
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บกระสุน
getting close to victory.
จุ๊บจุ๊บขึ้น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 ปีนขึ้นขึ้นขึ้น
สัตว์ไอ้ล่วง
ขึ้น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 ไปขึ้นไปขึ้นแล้วก็ขึ้นขึ้น
เอ้ย กระสุนสไน
ขึ้นแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้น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  เป็นไงล่ะ ขึ้นอย่างรวดเร็ว
เป็นลิงไงเนี่ยเองเนี่ย
ปีนทุกป่ายปีนให้หมด
ไม่ใช่ว่ายืนอยู่สไนสอยปุ๊บ สัตว์จบเลยนะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครยังไม่เจอใคร เอ้ยตรง airdrop เราต้องดูตรง airdrop ไป มาแน่
โดดเป้าโดดเป้าวงบีบมันนะ
บอกเลย ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ผมบีบก็ไปครับ
บนแทงน้ำบนแทงน้ำบนแทงน้ำ
กดแทงน้ำปล่อยมันก่อน มองบีบเราต้องเอาตัวเองรอดก่อน
Your teammate has been killed.
อ้าวเป็นเหี้ยอะไรวะ
อุ้ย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 เอื้อ
แตก
อย่าบอกว่าแต่คู่อ่ะ
ไอ้ชี้นี่แม่งกวนตีนมาก
อย่าบอกว่าแต่คู่อ่ะ โอ้อะไรวะ ลงคู่เลยอ่ะ เกินไป
ไหนก็ไม่รู้มองไม่เห็น
โอ้69
เราก็มองหาไป
69อีกแล้ว
เก้าหวยออก
ขึ้นมา72แต้ม เยี่ยม Level up
เราจะขึ้นขั้นที่สองแล้ว
Level up ไปอีก ได้บัตรไหม
แรงจะขึ้นขั้นที่สอง
แจ๋ว
เจอโค้ดโหดเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ต้องจบคลิปที่เท่านี้แหละ เดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้คลิปมันจะยาว ปิดคลิปกันนะ
<laughs>
กลับปิดคลิปด้วยเพื่อน
ไปเลย
เอาละครับ บาย
บาย